สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้ว มื้อนี้ฟางจะพามาผ่าแตงโมลูกไซส์บิ๊กลูกนี้นะคะ ลูกใหญ่ลูกนี้ให้เบิ่งนะคะ ว่าแตงโมของฟางจะแดงดีบ่ เพราะว่าลูกใหญ่มาก ฟางเก็บมาได้ประมาณสามมื้อแล้วล่ะค่ะ จนขวัญมันแห้งไปแล้วเนาะค่ะ ว่าจะกินกะกะยังบ่ทันได้กินสักทีเนาะค่ะ เพราะว่าลูกมันใหญ่ก็เลยตัดสินใจอยู่ว่าจะกินหรือบ่กินดี หรือจะเอาไปขายดีเนาะค่ะ แต่ว่าขอกินลูกใหญ่ๆบ้างก็แล้วกันนะคะ นี่ลูกใหญ่มากนะคะ ใหญ่แบบ ใหญ่ตุกโทนเลย ฟางกะมากินในเฮือนตัวเองนี่นะคะ ในห้องตัวเอง แต่ว่าบ่ต้องเบิ่งสภาพห้องฟางนะคะ <laughs> พร้อมจะไปผ่ากับฟางหรือยัง ตอนที่ฟางเก็บมือมันก็แห้งแล้วค่ะ แต่ว่าขวัญยังจะบ่ทันได้น้อยปานใดเนาะค่ะ ฟางก็เผื่อว่าเก็บมาบ่มไว้ แต่นี่ก็สามมื้อแล้ว ฟางกลัวว่าถ้าเอาไว้นานกลัวไส้จะล่มนะคะ ก็เลยจะมากินมื้อนี้ล่ะค่ะ อ้อย มีผ่าแตงโมมาแล้วค่ะ ปามาผ่ากันค่ะ <laughs> พอด แปลว่าเปลือกหนานะคะนี่ เอ้ย ไม่บ่ถนัดเลย จั่งใดน้อ ลูกใหญ่นี่ที่ฟางเคยถ่ายให้เบิ่งดีๆล่ะค่ะ ว่าฟางพอภูมิใจมาก มันใหญ่มาก บ่ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ผ่ามือเดียวมันก็เลยจะนี่ไปสักนิดนึงนะคะ แดงดีมาก แล้วหวานฉ่ำฟางละ โอ้ นี่ค่ะ แตงโมลูกใหญ่ของฟาง สุดยอดเลย ลูกยังใหญ่ ถามว่ากินคนเดียวหมดนี่บ่ หมดได้เปียงหนึ่งค่ะ <laughs> อีกเปียงหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ให้พ่อกับยาย เว้ย เจ้าของกินเปียงเดียวผู้เดียว อืม หวานมากค่ะ ใส่มาท่านได้ลมนะคะ ใส่ยังแน่นดีมากๆเลย ร้านในปลาไหลหมอฟังหมัก เอาเลยมาเด้อค่ะ กินกับฟังบอ แตงโมปลูกฟังปลูกเอง เฮ้ย ดีมากค่ะ หวานฉ่ำมาก ว้าว หายเมื่อยแล้ว นี่ล่ะค่ะ ฟังกับพามาพาลูกใหญ่เลยนะคะนี่ แอบพ่อพาพาแล้วแล้วก็ว่ายังฟังบ่ได้ <laughs> แอบขโมยเสียงเขาในห้องตัวเองเลยเด้อค่ะนี่ เนี่ยค่ะ ฟังเลยประพาให้เบิ่งเนาะค่ะ แตงโมของฟังแดงดีมาก หวานฉ่ำมากๆเลยค่ะ ปลูกเอง กินเอง ขายเองนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟังก็ต้องขอตัวไปกินแตงโมก่อนเด้อค่ะ ฟังพา ฟังมาพาให้เบิ่งเฉยๆ อาจจะบ่ได้พานั่งกินจนจบคลิปนะคะ ทำเวลาสักนิดนึงรีบกินฟังจะต้องไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟังก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ค่ะ ไว้เจอกับฟังใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ